สวัสดีครับวันนี้พวกเรามาเที่ยวไม่ใช่มาเที่ยวนะครับมาบังเอิญมามาถ่ายงานนิดหน่อยแล้วก็ก็แวะมาเดินเล่นเชียงคาน
รถคันนี้ก็เท่แต่ว่า
ดูบรรยากาศอยู่เชียงคาน นี่ให้น้องบางมอสนะครับเป็นคนตัดต่อ บรรยากาศเชียงคานครับทุกคน <laughs> โอ้โล่งดีขนาดนะครับจากเมืองที่ที่เป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวนะครับจากคนเยอะๆนะครับ
ตอนนี้
ก็
เยอะเหมือนเดิม
ก็เยอะเหมือนเดิมอย่างเยอะ
คนขายของ
อยู่กับเจมตี้นะครับเจมตี้ยูโนกินอะไรครับ
เมื่อขั้นรถคันนี้ก็เท่แต่ว่า
อยากถ่ายรูปกับรถคันนี้ได้ปะรถอันหลาลาลาตัวเนี่ย
แม่นป่ะ
ดูรถ
กินไข่ปิ้งครับ สามสอง
จะมาเป็นคุยรถ
อืม
จะมาเป็นคุยคนเลยนี่จะต้องขายรถแต่ดี มาขายรถแต่ดีเก่ง
เป็นยัง อืม
ลอตเตอรี่ต้องหวังเสือผง
ไอ้กับขายเป็น
แล้วว่าผมนี่ อย่าว่าแต่ขายลอตเตอรี่
อืม
ขายเข้าเขาก็ขายมาแล้ว
หน้าเลย
ขายฮอตไฮฮอตนา
อืม
เอาขายเบิดเอาขายจริง
หมายถึงว่าเฮ็ดเขาไปขายล่ะ
หึขายนาเลยล่ะ
อู้
เป็นไงสำเนียงได้ปะ
บ่ได้บ่ได้ทำอย่าง
คนซุ้มแพ้ได้เนี่ยคนซุ้มแพ้ได้เนี่ย
ทำอย่างบ่ทันได้ ทำอย่างบ่ทันเป๊ะ ให้มือเลยมันต้องทำอย่างเป๊ะกว่านี้
นะครับคุณยายไปส่งของนะ
จ้า ขอบคุณได้หลายๆเด้อรวย
คร
อืมั
บขอเข้าบ้านไวๆเด้อคุณยาย
จ้านี่แหละเข้าเราเนี่ย
ไปดีๆเด้อครับ
บอกให้เรา จ้า
ไปแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่ผ้าไม่สวยนะ เราไม่มีเงินซื้อครับ เดี๋ยวเรื่องวิธีทำ
กูยีทาเบิ้ง
อืม
เงินเสียไปใส่เบิดวะ
เฮ้ย เห็นปะ
อ้าว อืม
แซ่บ
บุด
อืม อืม นี่ยังก่อน ฟังเอาไปนะมันนี่นะ
ตัดได้หมดแล้วครับแบ็คมีได้แล้วเนี่ย เนี่ยก่อน
เกมแล้วเขาหลอดถามมันเหมือนเดิมเลย
เอาเจ็ดเรียบร้อย บนน่ะ
กินได้กับเมื่อ ที่ผิดกว่าตายคือใช่กันหรอ
ผู้สาวมันถึงงูกูเลย มันมา เพื่อตัวมูเล่นสายตาอยู่
แม่แม่ ลองอย่างไม่อย่าง
แล้วพุ่งครับ ไม่เนี่ยมันเป็นยังไงวะคือแข็ง ตัวใหญ่กว่า
เจ้ากินไม่เนาะ เอ้ยวันนี้เขามีอย่างไม่กินน้ำเนี่ยกูต้องกินน้ำไม่หมดด้วยนี่ นี่ ผักเสือก
เพื่อครับเดี๋ยว
สาระเน่
เดี๋ยวนี้
เออนั่นแหละ ได้ปะ
ได้
ได้ฉลาดปะ
อืม
เออกูดีอัจฉริยะอยู่
ตั้งตลก
ไอ้นี่ ผักระเบิด เสียงก็ระเบิด ผักบุ้ม
เดี๋ยวครับบุ้งเลย
เดี๋ยว
พักรับ
ผักพริก
มาบ้างมา